สวัสดีครับ ผมต่อน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao หลังจากที่ผมได้การ์ดจอมาใหม่นะครับ 3060 นะครับ 12 กิกเนี่ยผมก็เลยลองมาปรับมาเล่นกันนะครับ อันนี้ผมจะรู้วิธีนี่แหละ การติดตั้ง Xformer ครับผม Xformer คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าโปรแกรมปกติเราจะเป็นประมาณนี้นะ เห็น status ข้างล่างไหมครับนี่ตรงนี้นะครับ ตัวเล็กๆนี่แหละเขาจะบอกเวอร์ชันนะครับของเจ้า SD นี่แล้วก็ Python นะครับเวอร์ชันอะไรนะครับ ตอนนี้ผมใช้เวอร์ชัน310 แล้วก็ 9 นะครับผม 3.10.9 นะครับ ตัว Torch นะครับ 2.0.1 เนี่ยอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี Xformer เนี่ยไม่มีนะครับ not available n/a เนี่ยคือไม่มี คือผมก็งงอยู่ตั้งนานแล้วว่ามันคืออะไรวะ แล้วก็มีประโยชน์อะไรอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวอื่นก็ประมาณนี้เขาก็บอกเวอร์ชันแต่ว่า เฮ้ย Xformer คืออะไรทำไมผมไม่มี ผมก็งงอยู่ตั้งนาน ผมอาจจะลงผิดวิธีหรืออะไรก็ได้นะครับ ทีนี้ผมไปหาข้อมูลเจอแล้วนะครับว่า Xformer มันมีประโยชน์นะ มันมีประโยชน์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเว็บไซต์หนึ่งให้ดูนะครับผม search จาก Google นี่แหละนะครับ คือเขา test นะครับ การใช้ Xformer กับไม่ได้ใช้นะครับปึ๊บอย่างนี้นะครับ ผมจะให้ดูรูปภาพ รูปภาพจะเป็นรูปภาพเดียวกันเลยนะครับ อันนี้คือไม่ได้ใช้นะครับ พอไม่ได้ใช้เนี่ยเขาก็สร้างรูปภาพนี้ขึ้นมานะครับ เซตค่าต่างๆนะครับ มี prompt เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ เขาใช้เวลาไปนะครับ เขาใช้การ์ดตัวนี้นะ RTX 3090 นะครับ ใช้เวลาไป 16 วินาที แล้วก็ใช้ VRAM ไป 4,420 เมกะไบต์นะครับ รูปที่ 2 นี้ก็คือไม่ได้ใช้ Xformer เหมือนกันนะครับ มันจะคล้ายๆกันนะครับ ก็ใช้หน่วยความจำ VRAM นะครับ ของการ์ดจอเนี่ยไป 4,440 เมกะไบต์เหมือนกัน แล้วก็ใช้เวลา 16 วินาทีเหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้พอเขาใช้ Xformer เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ปรากฏว่านะครับ เวลาที่ใช้ลดลงก็คือ 14 วินาทีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือใช้ VRAM น้อยมาก เหลือแค่ 654 เมกะไบต์นะครับ รูปที่ 4 ก็เหมือนกันนะครับ นี่ 655 เมกะไบต์เท่านั้น เพราะฉะนั้น Xformer น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ใช้Display Card หรือการ์ดจอค่าย NVIDIA นะครับ น่าจะมีโอกาสได้ใช้ตัวนี้นะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าผมไปค้นหาข้อมูลมาแล้ว วิธีการติดตั้งเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ ปกติแล้วเจ้าไฟล์เปิดของเราเนี่ยมันจะชื่อ webui-user.bat ใช่ป่ะ ผมเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็อยู่ที่ที่เดียวที่เดิมมันก็คือ Stable Diffusion WebUI แล้วก็ webui-user.bat นะ ทีนี้ผมไม่ได้ใช้ตัวการ์ดจอตัวเก่าแล้ว การ์ดจอตัวใหม่เนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้ไอ้เจ้า low VRAM อะไรตัวนั้นไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ทีนี้ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึง อันนี้หรือเปล่าวะใช่ใช่ใช่คือเขาแนะนำแบบนี้ครับง่ายๆเลย ถ้าใช้การ์ดจอของ NVIDIA นะครับ ก็ควรจะใช้แบบนี้นี่ให้ใส่นะครับ ข้อมูลด้านหลัง command line argument ตัวนี้นะครับ หลังเท่ากับเนี่ยเอาไปใส่นะครับ ซึ่งผมก็ใช้การ์ดจอยี่ห้อนี้อยู่นะก็เลยต้องใช้แบบนี้แล้วก็เซฟนะครับ กดเซฟไป แต่ถ้าคุณนะครับไปใช้การ์ดจอยี่ห้ออื่นอย่างเช่น AMD นะครับ AMD ให้ลองใช้แบบนี้นะครับ ผมไม่เคยลองนะ ผมไม่มีการ์ดจอของ AMD นะครับ แต่ถ้าใครมีลองใช้แบบนี้อาจจะทำให้ใช้โปรแกรมตัวนี้ SD ตัวนี้ได้ก็ได้นะครับอลองไปลองดูแล้วกันนะครับนี่ตัวต่อท้าย command line ตัวต่อท้าย command line argument ก็ให้ใส่แบบนี้นะครับ precision full no half แล้วก็ auto launch นะครับ ประมาณนี้ ส่วนคนที่ใช้แนวการ์ดจอของ INTEL นะครับ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับครับ หรือว่าใช้ CPU นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ เออ ก็จะใช้ตัวนี้ skip touch CUDA test ก็คือเหมือนกับไม่ต้อง test ด้วย CUDA แล้วว่ามันมีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็มาใช้ CPU แทน use CPU all แทนนะครับ ก็ auto run แบบนี้เลย ก็ลองใช้กันดู แต่ว่าคนส่วนใหญ่อะก็ยังใช้ NVIDIA นะครับ เป็นหลักในการทำโปรแกรมเจ้าตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งผมตอนนี้เห็นป่าว่าผมจะยังไม่มี Xformer ใช่ปะผมไปดูอีกทีนะ ตรงนี้ผมจะยังไม่มีนะครับ เป็นขึ้น n/a ครับอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าเราจะแก้ไขยังไง ก็ปิดไปก่อนนะครับ ปิดโปรแกรมดำๆไป command นะครับ เสร็จแล้วผมก็ไปเช็คอีกทีครับว่าเนี่ยเรียบร้อยนะ คิดว่าถูกต้องครับ เสร็จอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วแค่นี้แหละ เราไป double click เปิด เดี๋ยวดูการทำงานว่าเขาจะทำอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เหมือนมีการดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตนะครับ คือเขาหา Xformer ผมไม่เจอ พอเขาเจอล่าสุดในอินเทอร์เน็ตอยู่ว่าเออมีตัวล่าสุดเขาก็เลยดาวน์โหลดมาให้ติดตั้งไว้ในเครื่องผม ตอนนี้เวอร์ชันเท่าไหร่แล้วเนี่ย 23.1.2 นะครับ แล้วเขาก็มีการอัปเกรดอะไรบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง pip นะครับ pip PIP นะครับ เรียบร้อยนะครับ ติดตั้ง อันนี้เขาไปเปิดอะไรเนี่ย อ๋อเขาเปิดแบบ auto run ดูแหละเขาไปเปิด auto run ดูแหละ จริง auto run ผมไม่ต้องการที่จะใช้นะ เดี๋ยวผมไปลบออกก่อน ผมไม่ชอบแบบนี้ จริง auto run ก็ดีนะสำหรับบางคนแต่ผมไม่ได้ใช้อะครับ ผมจะปิดนะ ผมขอปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ ผมจะดูว่าเขาจะติดตั้งอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า ผมไม่ใช้ auto run นะครับ ผมใช้แค่ Xformer พอ เดี๋ยวเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะทำไง โอเคเขาเช็คแล้วว่า Xformer ผมมีหรือเปล่า ถ้ามีเขาไม่น่าจะติดตั้งแล้วนะไม่ติดตั้งแล้ว กระโดดมาทำงานปกติแล้วครับ แล้วก็ขึ้น command ขึ้นการดาวน์โหลดอะไรบางอย่างนะครับ เรียบร้อย Xformer done นะคือน่าจะทำงานแล้วนะ minimize เอาไว้ครับ แล้วเปิดไปที่เดิมนะครับปึ๊บผมขอ refresh หน้านี้เดี๋ยว ผมขอเก็บ prompt ก่อนได้ปะ prompt ตรงนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าเดี๋ยวนะผมขอเก็บ prompt ไว้อีกที่หนึ่ง ตรงนี้ก็ได้กัน แล้วก็ตรงนี้ด้วย negative โอเค ผมขอกดตรงนี้เลย refresh ที่หลักเลยนะครับปุ๊บ สังเกตดูนะครับ Xformer ของผมแล้วขึ้นมาแล้ว Xformer เวอร์ชันนะครับ 0.0.20 เห็นไหมเรียบร้อยแล้วขึ้นมาแล้ว แสดงว่า Xformer ทำงานได้แล้วนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยผมได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ก็การติดตั้งในสำเร็จแล้วทีนี้ ผมจะโชว์ให้ดูรูปเมื่อกี้ครับนางแบบผม ที่ผมพยายามจะผสมโมเดลนู่นนี่มาสนุกสนุกอะครับ แล้วก็อยู่ในเครื่องผมนะครับ ชื่อว่า TNG Agent นี้นะครับเวอร์ชัน 01A นะครับผม จริงๆมันเวอร์ชัน1แหละนะครับ เผื่อไว้ว่ามี 10 เวอร์ชันหรือเปล่าก็เป็น 01 ไว้ก่อน โอเค เดี๋ยว gen ดูนะครับ แล้วก็อาจจะจับเวลาสักหน่อยก็ได้ เล่นๆนะ อันนี้เล่นๆนะครับ โอเค หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดปกตินะ ตึงตึ๊บเรียบร้อยนะครับผม แต่ผมอะลืมนิดนึงก็คืออันนี้ยังใช้ความละเอียดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส512คูณ112พิกเซลอยู่เลย เดี๋ยวกดให้ดูก่อนว่าเป็นแบบนี้ โอเค หน้าตาแบบนี้นะครับ ผมไม่ประทับใจเพราะว่าปกติผมจะใช้ที่ 910 นะครับ แต่คนทั่วไปผมแนะนำให้ใช้แค่นี้นะ 576 พอนะครับ ใช่ไหม 576 นะครับ เพราะว่าเขาจะ support กับ ความละเอียดนะครับของอัตราส่วนของทางเว็บของ Civitai AI ประมาณนั้น แต่ผมจะใช้ครับแบบนี้เป็นเรื่องส่วนตัวที่แบบอยากได้รูปยาวๆ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะจับเวลาใหม่ เรียบร้อยครับ8วินาที ดึงผมไปดูตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้เขาก็จะบอกอยู่ประมาณหนึ่ง กี่วินาทีเนี่ย รวมๆแล้วหลายวินาทีป่ะ8 <laughs> วินาทีครับผม เอ๊ะ ก่อนหน้านี้ผมคิดว่าผม เดี๋ยวผมลองดูอีกทีไหมอุ้ยรูปสวยซะด้วย ขอเซฟก่อนได้ปะ มือถูกปะ บางครั้งผมทำมือแล้วมือมี3มืออ่ะ ผมก็เกาหัวผมก็ว่าเอ้ยผมอุตส่าห์ใช้อะไรนะ Bad Hand เรียบร้อยแล้วก็ยังมีมา3มือบางรูปนะบางรูป แต่รูปนี้ยังไม่มีผมถือว่าโอเค ผ่านครับ <laughs> รอดตายไป เดี๋ยวผมจะลองแบบไม่ใช้ Xformer ซิได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดู ผมว่าผมผสมโมเดลผสมไปผสมมารู้สึก สวยดี <laughs> ก็เลยใช้ตัวนี้ไปก่อนยาวๆแล้วกันนะครับ ยังไม่ได้ผสมใหม่ โอเค ทีนี้ถ้าผมลองเอา command นะครับ command prompt ตรงนั้นออกนะครับ ในส่วนของ ไฟล์นั้นนะครับ ผมปิดไปก่อนนะครับปุ๊บ นะแล้วก็ กลับไปที่ ไฟล์เปิดของเรานะครับ ถ้าเราเอา Xformer ออกอย่างเงี้ย มันจะยังทำงานให้เราหรือเปล่าอันนี้ลองดูนะครับ ผมเซฟไปเลยนะ เอาตรงนี้ออก ปุ๊บ ผมลองรันตัวเปิดโปรแกรมของเรานะครับ Web UI User ลองดูซิเขาจะทำงานไหม แล้วก็มีผมเจอเว็บไซต์เว็บหนึ่งอ่ะเขาใช้ git pull ด้านหลังสุดของ command นะ คืออันนี้ผมใช้ก่อน ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันผิดหรือเปล่า Xformer ไม่ได้ใช้ ถ้าเอาออกก็ไม่มีการใช้เกิดขึ้นจริงๆด้วย โอเค ผมลองปุ๊บดูนะ นี่ไง พอเราเอา Xformer ออกอ่ะ มันก็จะไม่มีการเรียกใช้เฉยเลย อ๋อ แบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว สามารถใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ ทีนี้ผมจะลองไม่ใช้แล้วก็ใช้ ตัว command ตัวเดิมนะ เมื่อกี้ตัวไหนล่ะ ผมขออนุญาตก๊อปมาวางก่อนนะ เพื่อ test เวลานะครับ เมื่อกี้8วิใช่ไหม ดูซิว่าตอนนี้จะได้ เวลามากหรือน้อยกว่ากันนะครับ ผมขอเซตให้ค่ามันตรงๆกันหน่อย เวลาจากนาฬิกาของผมอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ อันนี้เราไม่ใช้ Xformer แล้วนะครับ กดเจนเลยเนาะ ผมว่าประมาณสัก10วิอ่ะผมกดไม่ทันประมาณ10วิกว่านะครับ หรือว่า11วิอะไรประมาณนี้แต่ว่าเอ๊ะเมื่อกี้8เองนี่หว่าแสดงว่าการใช้ Xformer เนี่ย มันเร็วขึ้นจริงๆฮะ ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยเดี๋ยวไปดูรูปซะหน่อย งั้นอย่าลืมลองใช้ Xformer นะครับสำหรับคนที่ใช้การ์ดจอของค่าย NVIDIA นะครับ นี่ผมอยากได้ชุดประมาณนี้ชุดนักศึกษาเบเบแบบทั่วโลกก็คงจะชุดนักศึกษาหลายๆประเทศจะคล้ายๆกันอย่างนี้ปะ คือไม่ใช่ของไทยนะ คือผมว่าทั่วโลกก็ประมาณเนี้ยชุดนักศึกษานะครับ แบบเสื้อสีขาวครับ ก็กระโปรงสีเข้มๆอะไรประมาณนี้นะ โอเคเลยสำหรับ Xformer นะครับมันทำให้มีความเร็วเกิดขึ้นจริงๆครับ ปกติผมใช้13วินะครับพอใส่ Xformer เหลือ8วิ มันก็เซฟเวลาไปได้เยอะเหมือนกันนะเข้าท่าเข้าท่าถือว่าแจ๋วเลยนะครับ แล้วการ์ดจอที่ผมซื้อมามือ2นะครับจาก Shopee นะครับ ก็ถือว่าดีมากครับผมลองใช้แบบ ใช้ batch เขานะครับคือสร้างรูปภาพครั้งละ100รูป วิ่งไปเนี่ย ประมาณสัก 5-6 ครั้งเลยนะนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพราะว่าผมบังเอิญว่าไปล้างแอร์แล้วว่างพอดีกดเครื่องทิ้งเอาไว้ มันวิ่งไป100รูปผมกลับมาดูก็คือมันก็ไม่ได้แฮงแต่ว่าความร้อนของการ์ดจอเพิ่มขึ้นจริง แต่เพิ่มขึ้นจริงแต่มาอยู่ในห้องแอร์ก็เลย สักพักหนึ่งพอเราหยุดทำงานปุ๊บ ความร้อนมันก็ลดลงเลยครับ แล้วรูปภาพที่ออกมาก็คือค่อนข้างดีเลย ถือว่าใช้ได้ครับมือ2ถือว่ายังเจ๋งในราคาที่ ไม่แพงเท่าไหร่นะ 7,599 นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ สำหรับการติดตั้งนะครับ Xformer นะครับสำหรับ เจ้า Stable Diffusion นะครับ สำหรับผู้ที่มีการ์ดจอตระกูลของ NVIDIA นะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ส่วนสำหรับพร้อมอันนี้ก็เอาไปใช้ได้เลยครับผมกำลังฮิตกำลังตกแต่งพร้อมที่แบบ รูปผู้หญิงสวยๆแนวที่ผมชอบอยู่ <laughs> ก็สนุกสนานเป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่ หน้าตาประมาณนี้ก็ผมว่า ออกเป็นแนวจีนญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นแนวคนไทยเดี๋ยวจะพยายามเซตให้เป็นเหมือนคนไทยสักทีหนึ่งให้ได้นะครับ อาจจะต้องใช้โมเดลหลายๆอันมาผสมกันสักหน่อย โปรดติดตามตอนต่อไปครับผม ถ้าเราชอบก็อย่าลืมนะครับปุ๊บไปที่เดิม Send to Extra เลือก 4x แล้วครับ กด Gen นี่คือการขยายรูปเป็น4เท่า เรียบร้อย โอเคแจ๋ว